สวัสดีค่ะ เราจิอากิ วันนี้เราก็มาพบกับเกม Outside the Elevator เรื่องหลอนนอกลิฟต์นั่น ก็เป็นเกมแนว visual novel สั้นๆ ที่เป็นเรื่องราวของตัวละครหลักเรา ซึ่งกำลังขึ้นลิฟต์ไปแล้ว แต่ว่ามีคนพยายามจะเข้ามาในลิฟต์ให้ได้ แต่ว่าคนนี้เขาแปลกๆอ่ะ ไม่อยากอยู่ด้วยเลย เอาล่ะ แล้วเราจะทำยังไงดีกับลิฟต์นี่ แล้วก็ในวันที่ สี่ ตุลาคมของปีนี้ เราได้เข้ากิจกรรมของ Vivo สามารถมาพบเราที่แฟชั่นไอแลนด์ชั้น สาม ได้นะคะ ในบรรดาวันทั้งหลายทั้งแหล่ที่ลิฟต์จะเสียได้นั้น มันก็ดันต้องเป็นวันนี้ ฉันกดไปที่ปุ่มฉุกเฉิน แต่ว่าก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย และก่อนที่ฉันจะได้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาโทรขอความช่วยเหลือ ประตูก็เปิดออก แค่มากพอให้คนจะลอดผ่านเข้ามาได้ มีชายคนหนึ่งลอบมองมาที่ฉันจากอีกฝั่งหนึ่ง โอ้โห น่ากลัวมาก เฮ้ย นี่นี่คุณทำอะไรอะ ขอโทษทีครับ ไม่ได้ตั้งใจทำให้กลัวเลยนะ ถึงหน้าจะน่ากลัวก็เถอะ ผมละเกลียดการที่ต้องมาใช้บันไดจริงๆอะ แต่ว่าเหมือนวันนี้ลิฟต์ก็เสียอีกแล้วสินะ อีกแล้วเหรอ หมายความว่าลิฟต์นี่เสียบ่อยเหรอ โอ้โห ของคุณภาพแท้ ก็แค่ตอนที่ผมพยายามจะใช้เท่านั้นแหละ ฮะ แล้วคุณจะไปที่ชั้นไหนเหรอครับ ชั้นสิบค่ะ พอดีว่ามีประชุมและฉันก็กำลังจะไปสายแล้วเนี่ย โอ้ ผมเองก็จะไปชั้นสิบด้วยเหมือนกัน ทำไมเราไม่ขึ้นบันไดไปด้วยกันล่ะครับ แน่ใจเหรอ คุณดูเหมือนไม่ได้ทำงานที่นี่นะ นั่นก็เพราะว่าผมไม่ได้ทำยังไงล่ะ อ้าว แต่ว่าไม่จำเป็นต้องห่วงไป เป็นเพราะว่ามันเป็นที่ที่ผมต้องไป ตอนนี้คงกลับมาใช้ลิฟต์อีกทีนึงไม่ได้เร็วๆนี้แน่ เพราะงั้นไปกันเถอะ ไม่เอา แต่ว่าถ้าในชีวิตจริง เราก็คงจะ ถ้า ถ้าลิฟต์มันเปิดได้นะ เราก็คงจะวิ่งขึ้นบันไดไปมากกว่า แต่ว่าคนมันไม่น่าไว้ใจอ่ะ ดูดิ ฉันขอรออยู่ตรงนี้แล้วกันค่ะ อ้าว ทำไมล่ะครับ คุณจะไปสายเอานะ ถ้าเกิดว่าไม่ออกมาตอนนี้ ข้างนอกนั่นมันมืดเกินไปน่ะ ฉันอาจจะสะดุดล้ม หกล้มหัวทิ่ม ล่มปักก็ได้ อ๋อ ไม่อยากร่มปักนี่เอง ถ้างั้นเราจูงมือกันไปก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะเดินนำทางเธอขึ้นไปข้างบนเองแบบปลอดภัย นายนั่นแหละที่เป็นภัย ก็ไม่ได้อยากจะพูดอะไรหรอกนะ แต่ว่าคุณมันน่าขนลุกอะ เฮ้ จริงเหรอครับ ผมคิดว่าตัวเองเนี่ยดูปกติชนคนธรรมดามากเลยนะ แล้วผมจะทำยังไงให้เธอรู้สึกผ่อนคลายขึ้นได้ล่ะ โอ้โห ยังมีต่ออีกเหรอ ทำไมข้างนอกนั้นมันมืดจังเลยล่ะ คุณเป็นใครเนี่ย ผมจะเป็นใครก็ได้ทั้งนั้นที่คุณอยากจะให้ผมเป็น โดยส่วนตัว ผมอยากจะเป็นเพื่อนกับคุณนะครับ ไม่อยากเป็นค่ะ ชื่อคุณน่ะ ฉันถามชื่อคุณ ฉันจะไม่เดินตามคนแปลกหน้าไปดุ่มๆแบบนั้นหรอกนะ แถมในความมืดแบบนั้นก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรด้วย ผมไม่มีชื่อครับ ทำไมถึงจะไม่มีล่ะ ทุกคนก็ต้องมีชื่อสิ สักชื่อหนึ่ง อย่างน้อยๆอ่ะ ฉันอาจจะดูหนังมากไปก็ได้ แต่ว่า คุณไม่ใช่มนุษย์เหรอ หึ ถ้าเกิดว่าจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากขึ้นแล้วก็ งั้นผมให้คุณตั้งชื่อผมก็ได้นะ ไม่เอาหรอก ไปตั้งชื่อสิ่งของมั่วซั่วมันไม่ดีสักเท่าไหร่ แหม คุณเนี่ยฉลาดกว่าที่เห็นอีกนะ เออขอบคุณมั้ง มันชมหรือมันด่าเรา จะตั้งชื่อให้ผมก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ผมเป็นคนไม่ใช่สิ่งของ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนจริงๆ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องมีชื่ออยู่แล้วสิ อืม ก็แฟร์ดี ถ้าอย่างนั้นตอนนี้การจะเชื่อใจผมเนี่ยมันคงจะยากมากเลยสินะ ใช่ ถึงอย่างนั้นมันอาจจะเชื่อใจได้ง่ายขึ้นมากกว่า ถ้าเกิดว่าข้างนอกนั้นไม่ได้มีแค่นายอะนะ อ๋อ แปลว่าถ้ามีคนอยู่เยอะๆจะรู้สึกปลอดภัยกว่าสินะ แล้วใครจะไม่รู้สึกแบบนั้นล่ะ อืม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 เข้าใจละ แล้วถ้าเกิดว่าผมบอกเธอว่าที่นี่มีคนอื่นอยู่ล่ะ แหมเชื่อตายแหละ ไม่เห็นได้ยินเสียงใครเลยนี่ พวกเขาก็แค่อยู่กันเงียบๆเฉยๆ ใช่ พวกเราอยู่กันเงียบๆ จริงๆนะ เงียบมากๆเลย แหม ถ้าเกิดว่าคุณคิดจะเล่นเลียนแบบเป็นคนอื่นแล้วก็อย่างน้อยๆแสดงให้มันเนียนหน่อยเหอะ อุ๊ย หน้าแดงทำไม ผมไม่รู้นะว่าเธอกำลังพูดเรื่องอะไรนะ ฉันไม่ได้โง่นะ คุณก็แค่พยายามเปลี่ยนเสียงตัวเอง อ๋อ แปลว่าตะกี้แบบเขาบอก ใช่ พวกเราอยู่กันเงียบๆมากเลย อะไรแบบเนี้ย อืม งั้นแปลว่าไม่มีทางที่เธอจะออกมานอกลิฟต์อย่างนั้นสินะ ฉันจะไม่ออก ขอร้องล่ะ แค่ออกมาเถอะ มันไม่ใช่ว่าผมจะกินเธอซะหน่อย ยังไม่มีใครพูดถึงเรื่องกินเลยนะ ฉันยังไม่เคยพูดอะไรเรื่องเกี่ยวกับว่าคุณจะกินฉันเลยนะ แม่พูดแบบเดียวกันเลย งั้นทำไมถึงยังไม่ออกมาล่ะ ทำไมถึงอยากให้ฉันออกไปขนาดนั้นล่ะ ฉันเริ่มจะคิดจริงๆแล้วนะว่าคุณจะกินฉันเนี่ย ผมสัญญาว่าผมไม่อยากกินหรอก อ้าว ถ้างั้นทำไมล่ะ อืม ถ้าเอาตามตรง ก็เพราะว่าผมชอบคุณไงล่ะ คุณน่ะ ทั้งแข็งแรงขยันขันแข็ง เป็นคนที่พึ่งพาได้มากๆเลย และดูหน้าอะ นี่นายอยากจะกินฉันจริงๆเหรอ ก็ได้ก็ได้ ใช่ ผมอยากกิน แต่ว่าผมจะไม่กินหรอกนะ ผมจะนำทางเธอขึ้นไปชั้นบน และพาเธอไปที่จุดหมายปลายทางแบบเป็นชิ้นเป็นตัวเต็มตัว ผมก็แค่อยากจะกัดเธอสักคำหนึ่ง ถือเป็นค่าส่ง นี่นายบ้าไปแล้วใช่ไหมเนี่ย คิดว่าฉันจะตกลงจริงๆอะ ผมค่อนข้างสติเต็มร้อยเลยล่ะ มีสตางค์ครบบาทด้วย เพราะงั้นออกมาได้แล้วล่ะนะ อยู่ข้างในนั่นไม่อึดอัดบ้างเหรอ ฉันไม่ออกหรอก เพราะงั้นรีบยอมแพ้ไปได้แล้ว แหม เดี๋ยวถึงจุดหนึ่งเธอก็ยอมแพ้เองนั่นแหละ และพอเป็นแบบนั้น ผมก็จะอยู่ตรงนี้ เพื่อพาเธอไปชั้นที่เธอต้องการ หลังจากที่นายกัดไปคำหนึ่งอะนะ หลังจากที่กัดไปคำหนึ่ง ไฟกระพริบ และลิฟต์ก็สั่น ฮะ นี่นายทำอะไรหรือเปล่าเนี่ย เปล่านะ ผมทำให้ลิฟต์เป็นแบบนี้ไม่ได้หรอก แต่ว่านั่นก็ไม่สำคัญ เธอต้องออกมาก่อนที่ประตูจะปิด ไม่ใช่ว่านายบอกว่าฉันจะต้องติดอยู่ในนี้สักพักเหรอ ดูเหมือนว่ามันจะแค่ไม่กี่นาทีเองนะ ผมไม่ได้โกหกนะ อีกไม่ช้าประตูจะปิด และเธอก็จะติดอยู่ในนั้น ไม่มีทางออกมาได้ นี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่เธอจะได้ออกมา ไม่เอา เอาล่ะก็ได้แต่ว่า อย่ามากัดฉันนะ ฉันว่าติดอยู่ในนี้มันก็ดีกว่าต้องออกไปข้างนอกกับนายแหละ อยู่ในนี้ดีกว่าบางทีลิฟต์มันอาจจะเคลื่อนก็ได้ เลิกดื้อรั้นได้แล้วนะ จับมือผมได้แล้ว ลิฟต์สั่นอีกครั้ง เขาพยายามเอื้อมมือมาหาฉัน แต่ว่าก็ต้องดึงมือออกไปก่อน เพราะว่าประตูลิฟต์มันจะปิดทับแขนเขา พอประตูลิฟต์ปิดลง ลิฟต์ก็เคลื่อนตัวต่อไป และประตูก็ และประตูก็เปิดอีกครั้ง แต่ว่าฉันจำอะไรไม่ได้เลย ฉันมาถึงผิดที่ ก็รอดมาได้แหละ เขาหลอกเราว่า เอ้ย เดี๋ยวประตูไม่เปิดอีกนะ แต่ก็ไปผิดชั้น เอาล่ะ ก็ได้ แต่ว่าอย่ามากัดกันนะ แค่คำเล็กๆเอง ไม่สึกไม่หรอหรอก ไม่เจ็บหรอก ก็ได้ อืม ตัดสินใจได้ดีมาก ผมสัญญาเลยว่าเธอจะไม่เสียใจ แค่ถอยไปได้แล้วนะฉันจะได้ออกไปสักที ชายคนนั้นหายไปท่ามกลางความมืด และฉันก็ตามไปอย่างรวดเร็ว ประตูปิดลงทันทีที่ฉันออกมา ฉันมองอะไรไม่เห็นเลย แต่ว่าชายคนนั้นคว้าที่มือของฉันเอาไว้อย่างรวดเร็ว ก่อนที่ฉันจะได้รู้ตัว ฉันก็ถูกลากไป ก็ได้แต่หวังว่าจะไปที่ขั้นบันไดนะ ฉันลืมตาขึ้นมา เจอกับแสงเจิดจ้าของลิฟต์ ขาขวาของฉันรู้สึกเจ็บ และนั่นทำให้ฉันล้มลงกับพื้น ขณะที่กางเกงของฉันเริ่มจะชุ่มไปด้วยเลือด ประตูก็เปิดออกที่ชั้นสิบ สรุปมันกินเราไปคำนึงนี่ คือคำนึงทั้งขาหรือว่ายังไงกันแน่นะ คืออันนี้เรามองเป็นสองอย่าง หมอนี่เป็นคนที่ไม่ใช่คนกับ บางทีอาจจะเป็นเหมือน ปีศาจลิฟต์ <laughs> จริงๆที่เราออกไปเนี่ยอาจจะลิฟต์มันเรียกว่าอะไรนะ ลิฟต์มันปิดแล้ว ทับหนีบขาเราจนขาขาดก็ได้ อันนี้ถ้าสมมติว่ามันเป็นปีศาจลิฟต์จริงๆอะนะ แล้วเราออกมาเอื้อขาขาดไปข้างนึง อะไรงี้ แต่ไม่น่าจะใช่หรอก คิดว่ามั้งนะ แต่เขาบอกว่าอ้อเวลาที่ผมพยายามจะขึ้นลิฟต์ทีไรเนี่ย ลิฟต์เสียตลอดเลย น่าเสียดายที่เขาทำมาสั้น ถ้ามีอะไรขยายความกว่านี้ก็น่าจะดี สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมมาหาเราที่แฟชั่นไอแลนด์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาได้นะ บ๊ายบาย